คิดยังไงกับคำพูดที่บอกว่า Introvert เข้าสังคมไม่เก่ง
ในมุมของผมนะ ผมมองว่า introvert กับ extrovert เนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าเราคุยกับคนเก่ง หรือว่าเราคุยกับคนไม่เก่งนะ ผมรู้สึกว่า extrovert เป็นแค่รูปแบบการชาร์จพลังของเราแล้วกัน คนที่ extrovert มากก็คือจะชาร์จพลังได้ ผ่านการที่เขาอยู่กับคน แล้วเขารู้สึกเหมือนจะได้ชาร์จพลัง ส่วน introvert เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เขาจะต้องอยู่คนเดียวเพื่อชาร์จพลัง แล้วพอเข้าไปเจอคนเยอะมันดูดพลังเขา เพราะฉะนั้นการเข้าสังคมผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของ introvert extrovert แต่มันคือเรื่องของทักษะในการสื่อสารมากกว่า ว่าเราสามารถสื่อสารเปิดบทสนทนา หาทางเชื่อมโยงกับคนตรงหน้าได้เก่งไหม ถ้าเรามีทักษะเรื่องนี้ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราเจอกับใครนะ เราก็คุยได้หมดเลย ขอแค่เพียงเรามีคำว่าทักษะในการสื่อสารและเข้ากับคนครับ และถ้าใครมองว่าอยากฟังเรื่องของการสื่อสารเพิ่มเติมเนี่ย ผมเคยได้ทำคลิปเต็มเอาไว้นะครับ ว่าผมพัฒนาการสื่อสารของตัวเองได้ยังไง จากคนที่พูดแทบไม่เก่งเข้ากับคนไม่ค่อยได้เนี่ย แล้วตอนนี้สามารถเข้ากับคนได้ง่ายขึ้น ก็ถ้าสนใจนะครับ พิมพ์คำว่า speak แล้วเดี๋ยวผมจะส่งคลิปเต็มไปให้ครับ